บ้านจระเข้ที่นี่ไม่รู้เท่าไหร่นะเดี๋ยวเราไป
มาตลาดนัดที่เคยสดใสตอนนี้ก็
นี่ไงกล้วยเขียวๆเนี่ยกล้วยเขียว
ไม่มีอะไรแล้วโล่งๆเนื่องจากโควิด เขาไม่ให้ขาย ไม่ให้ขายพวกอาหาร ก็จะมีแต่พวกของแห้งผลไม้ ขนมปังอะไรพวกนี้ คือโล่งมากอะโล่งจากปกติมากเลย
ๆเพราะเพราะว่าจริงๆตรงเนี้ยแน่นไม่มีทางเดินอย่างนี้หรอก
อะไรนะคะ
โดยโดยปกติมันจะแน่นคนนี่เดินเบียดกันชนกันเลย
แล้วตอนนี้
เดินสบาย
<laughs> นี้แม่มาหยุดซื้อของ ซื้อผักชีใช่ไหมเมื่อกี้หรือต้นหอมที่ว่า
ใช่ ไม่รู้ ค่ะ
นะ วันนี้เรามาทำรายการ
มาตลาดนัดในช่วงโควิดไม่มีอะไรเลยมีแต่ของกิน
ต่างจากครั้งแรกที่พามาไหม
มาก
เป็นไง โล่งเลยไม่มีอะไรเลย
มันใช่ มีแต่ของกิน
ไม่รู้จะพูดอะไรเลย
กินต้นหอมใหญ่หรือต้นต้นหอมเล็กแบบบ้านบ้านเรา
อะไรนะอะไรนะ ต้นหอมเล็ก
ต้นหอมเล็ก
แม่มาซื้อต้นหอมจริงๆด้วย แม่มาซื้ออะไร แม่มาหาต้นหอมเล็ก
ให้หลีถ่ายบรรยากาศให้เขาว่ามันมี
ตอน ตอนนี้ได้ไข่มา
ว่ามันมีอะไรขายบ้าง
หนึ่งแผงอันนี้ไข่เป็ด แล้วก็ได้อะไรมาอีกคุณใหม่ อันนี้ไข่ไก่
ได้ไข่
แล้วก็ได้อะไรมาอีก แล้วก็ได้ผักชีลาวกับต้นหอม เดี๋ยวรอดูว่า แม่จะซื้ออะไรเพิ่มเติม เพราะว่าเดินนิดเดียวก็เหนื่อยแล้วตอนนี้
ยืน